คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล จากกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ ในปี 2558 และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงิน เพื่อจัดตั้งกองทุนพระราชทาน เพื่อสงเคราะห์คนไข้ยากจน ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งมูลนิธิโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ บริจาคสมทบอีกจำนวน 600,000 บาท
โดยเราร่วมเชิญชวนผู้มีจิตกุศลนะคะมาระดมทุนโดยการร่วมเดินซื้อคูปองนะคะร่วมเดินเทิดพระเกียรติในครั้งนี้ แล้วเราก็จะรวบรวมรายได้ทั้งหลายที่ได้จากการเดินระดมทุนครั้งนี้ที่มีผู้มีจิตศรัทธาซื้อคูปองเนี่ยนะคะเพื่อนำไปตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องตรวจแมมโมแกรมนะคะสำหรับผู้หญิงที่ยากจนหรือด้อยโอกาสไม่มีสิทธิ์ในการตรวจคัดกรองเนี่ยประมาณทั้งหมด 600 รายนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยแมมโมแกรมจะเป็นการตรวจคัดกรองที่ มีความไวนะคะทำให้เราพบมะเร็งได้เร็ว กุศลทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ร่วมกันมาเดินระดมทุน หรือกลุ่มที่ บริจาครายใหญ่ หรือผู้ที่ได้คัดกรองพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็จะถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเป็น ในโอกาสที่ท่านเฉลิมพระชนมพรรษา 60 ปีหรือ 5 รอบนะคะ คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมแสดงจิตกุศลครั้งนี้นะคะ
การจัดกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติในครั้งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเพื่อหารายได้ในการคัดกรองมะเร็งเต้านม ให้แก่ผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไป ที่มีฐานะยากจนและไม่มีสิทธิเบิกค่ารักษาพยาบาล โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจำนวนที่ตั้งไว้ 600 คน
ในงานนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการสร้าง หรือว่ากระตุ้นเตือนนะครับให้ สตรีไทยด้วยกันมีความสนใจหรือมีความตื่นตัวในการดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องการ ป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งเต้านมหรือการที่จะตรวจเพื่อให้ทราบก่อนนะครับอันนี้ก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะมาตรวจคัดกรองครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
สำหรับประชาชนที่มาลงทะเบียนการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในครั้งนี้ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน จะทำการตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาล และนัดหมายในการตรวจอีกครั้งหนึ่ง โดยท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 306 9199